ท่านใดที่ฝันเห็นบุพการีหรือบิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้ว ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ลาภหรือกิจการงานจะดีขึ้นตามลำดับ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 48 89 289 499 889 ท่านใดที่ฝันว่าได้บินขึ้นบนอากาศแล้วตกลงมา ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากมิตรสหาย หรือไม่เช่นนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วย จนต้องเสียเงินเสียทอง ท่านที่ฝันแบบนี้เป็นลางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นท่านควรงดเรื่องการเสี่ยงโชคทุกชนิด ท่านใดที่ฝันเห็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะเป็นผู้ที่เรารู้จักคุ้นเคย หรือไม่รู้จักก็ตามแต่ ฝันนี้จะดีหรือร้าย ต้องขึ้นอยู่กับนิสัยและบุคลิกของผู้ที่เราฝันถึงนั้นด้วย กล่าวคือถ้าเราฝันถึงบุคคลที่มีนิสัยเป็นคนเจ้าสำราญ รื่นเริงอยู่เสมอ ตามตำราทำนายทายทักว่า เป็นฝันดีจะได้รับความสุขและโชคลาภ ถ้าฝันถึงบุคคลผู้มีชื่อเสียงหรือยศถาบรรดาศักดิ์ ตามตำราทำนายทายทักว่า ผู้ฝันจะได้รับโชคลาภในตำแหน่งหน้าที่หรือมีชื่อเสียง ถ้าฝันถึงบุคคลที่มีชื่อไปในทางร้าย เกกมะเรกเกเรหรือมีนิสัยชั่ว ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับเคราะห์ทางการบาดหมางหรือเกิดการทะเลาะวิวาท เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 19 81 218 219 289
ความหมายของความฝันประจำวันนะครับ ความฝันที่คนเราฝันกันอยู่ทุกวันนั้นไม่ว่าเรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้นกับผู้ฝันเพียงคนเดียว หากแต่ตามตำราโหราศาสตร์โบราณกล่าวไว้ว่าความฝันจะให้คุณหรือโทษแก่ใครนั้น สามารถแบ่งเป็นความฝันประจำวันอีกด้วยนะครับ โดยแต่งเป็นบทกลอนดังนี้นะครับ วันอาทิตย์เกิดนิมิตแก่ผู้ใด คนทั่วไปเป็นผู้ใดใช่คนฝัน หากมีจิตเกิดนิมิตในวันจันทร์ ทุกลาภนั้นได้ตรงวงวานมิตร วันอังคารได้เกิดฝัน นั้นว่าแน่ได้ แก่พ่อแม่เราเองเก่งไม่ผิด ฝันวันพุธได้บุตรภรรยาชิด สมดังจิตที่คิดฝันนั้นแน่นอน ฝันวันพฤหัสอัศจรรย์ เข้าฝันสู่ ด้วยได้แก่ครูผู้สั่งสอน ฝันวันศุกร์ทุกขลาภจะคราจร นั้นจะย้อนแก่สัตว์ทาสในเรือน ฝันวันเสาร์ไม่ต้องเดาก็รู้ผล ได้แก่ตนผู้ฝันนั้นยากเหมือน ใน7 วันฝันมาอย่าแชเชือน เร่งรู้เตือนจดจำเป็นตำรา อันนี้ก็เป็นบทกลอน ความฝันตั้งแต่ โบราณกาลมานะครับ ซึ่งความหมาย ตามบทกลอนนี้ก็คือ ถ้าฝันคืนวันอาทิตย์ ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ คนส่วนมากหรือ ผู้เป็นใหญ่เป็นเจ้านาย ถ้าฝันคืนวันจันทร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ญาติและมิตรสหายของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันอังคารไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันพุธไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลาน ถ้าฝันวันพฤหัสคืนวันพฤหัสไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอน ถ้าฝันคืนวันศุกร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ ถ้าฝันคืนวันเสาร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ตัวผู้ฝันเอง สำหรับช่วงเวลาที่ฝัน เกี่ยวกับ ความแม่นยำต่างๆนะครับ ฝันเวลากลางวันนะครับไม่จำเป็นจะต้อง เชื่อ ฝันกลางวัน คือความฝันที่โยมถือ เป็นความจริงได้ต้องฝันเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์ อันหนึ่งลาภ เป็นของมีค่าหรือเงินทองที่ได้มาโดยไม่คาดฝัน หรือค้าขายได้กำไรมากมายอย่างไม่นึกฝัน โชคหมายถึงคราวหรือจังหวะ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้นั้นเป็นเกณฑ์ แต่ถ้าระมัดระวังตัวดีแล้วก็จะดีได้ ฝันเวลาหัวค่ำช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงไปได้เพราะว่าท้องไส้ไม่ปกติ ทำให้ความฝันวุ่นจิตใจวุ่นแต่ถ้าหลับสนิทบางทีก็จริง ฝันตอนดึกช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มถึงตี 2เป็นความฝันที่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมา ภายในระยะเวลา 1 เดือนหรือ 2 เดือนแน่ๆ ฝันยามใกล้รุ่งช่วงเวลา ตี 2ถึงสว่าง เป็นความฝันที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงในเวลา 3 วัน หรือไม่เกิน 15 วัน สำหรับอิทธิพล ตัวเลขกับความฝัน ความฝันของคนเราที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต เช่นมนุษย์หรือสัตว์ หรือกับสิ่งของต่างๆ ตามตำราทำนายฝันส่วนมาก ที่ให้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเลข มักจะมีส่วนใกล้เคียงกันอยู่มาก ซึ่งอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือพิจารณาเอาจาก ลักษณะรูปร่างหรือจุดเด่นหรือลำดับของอักษร สิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเป็นหลักเกณฑ์โดยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ มานานหลายชั่วอายุคนแล้ว จึงสามารถให้ความเชื่อถือต่อการทดลองเปรียบเทียบในลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงหรือมีส่วนตรงกับเป้าหมายได้เป็นส่วนมาก ซึ่ง สำหรับความฝันนั้น ก็จะบ่งบอกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขหรือ อักขระต่างๆนะครับ ความฝันนิมิตอันน่าอัศจรรย์ ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิต ของปุถุชนอย่างเราๆอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทัก ชะตาชีวิตแล้ว ยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทอง ซึ่งการทำนายความฝัน ในแต่ละตำราอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อย ที่มาที่ไปของศาสตร์ทำนายฝันนั้นๆนะครับ การทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือ ตื่นขึ้นมา จำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้น ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับ อาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันกันลืม จะนำมา ตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยำได้นะครับ หรือให้ใกล้เคียงได้มากที่สุดนะครับ หากเอ่ยถึงความฝันซึ่ง ความหมาย เกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิต แต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์ หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับ สภาวะจิตจะล่องลอยวูบหาย ภาพที่เห็นจะเลือนลางไม่ประติดประต่อบางทีก็วกไปวนมา จนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับ แต่สำหรับนิมิตนั้นเป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบ การเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับ เกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ ซึ่ง ภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อ ส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิต จึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ดังตัวอย่างเช่น พระเกจิอาจารย์ หลายรูปนะครับ พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระวัดป่าต่างๆนะครับ ซึ่ง จะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิ อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ ตัวกับผมเองนั้นก็สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับ ซึ่งบวช1 พรรษาที่ผ่านมา ได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัสในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับ ซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตเรานิ่งสงบนะครับ จะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับ เหมือนเรานั่งดู ภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับ และเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับรับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลย ในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับ สำหรับ นิมิตนั้น จากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้น เมื่อ ออกจากสมาธิแล้ว ภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริง ก็ จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆ หลายท่านก็ เตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับ เพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ สำหรับคาถานิมิตฝันดีนะครับ มีดังนี้นะครับ พุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตังนะโมพุทธายะนะครับ คาถาบทนี้ใช้สวดก่อนนอนบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ช่วยให้หลับสบายนอนฝันดี ภูตผีปีศาจ และเรื่องร้ายจะไม่กล้ำกลายในความฝันนะครับ ก็เป็นคาถา นิมิตฝันดีนะครับ อีกหนึ่งคาถานะครับ ซึ่งเป็นคาถาขอโชคลาภจากความฝันนะครับ โอมอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ทิสวานะตัง ท่องคาถาบทนี้หลังจากสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนแล้วกราบบนหมอน3 ครั้ง ท่าน มีดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ได้โชคลาภจะเกิดนิมิตหรือความฝันที่บอกใบ้เพื่อนำไปสู่ ลาภผลเงินทองและในความฝันจะพบแต่เรื่องดีๆเป็นมงคลนะครับ ก็ฝากคาถาไว้2บทนะครับสำหรับ ท่านผู้ต้องการ โชคลาภหรือว่าต้องการฝันดีในคืนนั้นๆนะครับ